ครับสวัสดีครับผม วันนี้มารีวิวครับผมเป็นผายิงหนูนะครับผมยิงปลาได้ครับ เป็นรางอาลูนะครับ รางอาลูรางศูนย์นะครับผม เป็นลูกโรลเลอร์แนบข้างครับ ปลายถึงขาท้าย50เซนนะครับผม ไกเซฟครับผม ระยะยิงประมาณไม่เกิน3 เมตรนะครับผมยิงหนูยิงปลาครับ เดี๋ยวลองยิงให้ดูนะครับผม ใช้ยาง15ครับ15มิล ยิงยากหน่อย โอ้โห ประมาณนี้นะครับ3 เมตรครับ ยิงขวดน้ำมันครับผม ครับผม ครับ โอเคครับผม ไว้ยิงหนูครับผาสั้นครับมินิครับผมฝากติดตามผลงานด้วยครับผม ครับขอบคุณครับ